It has been delayed and debated, but now a small New England city is the setting for one of boxing's most historic events.
สวัสดีครับไฟต์คลาสสิกครับ รายการที่จะนำ เอามวยโลกแห่ง ความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและ ความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจ
And we are live at the Centrum in Worcester, Massachusetts, as HBO Sports presents the comeback of Sugar Ray Leonard.
กีฬาเดลินิวส์แล้วก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ สัปดาห์นี้ย้อน กลับไปเมื่อ 37 ปีที่ แล้วครับ
Tonight, the former welterweight and junior middleweight champion returns to the ring in a 10-round fight with Kevin the Spoiler Howard.
การ comeback ครั้งแรกครับ ของชูการ์เรย์ เล นาร์ดครับราชามวยโลกครับ
Introducing first,
เจอกับคนนี้ครับ
in the blue and white trunks from Philadelphia, Pennsylvania.
เควิน ฮาวเวิร์ดครับ
He weighed in at 150 1/2 pounds.
วันนั้นนี่มวยคู่นี้ชก
20 wins, including 11 KOs, 4 losses and a draw,
กันที่ เดอะ เซนทรัมนะครับ ในวอร์เชสเตอร์
Kevin Howard.
รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกานะครับ เควิน ฮาวเวิร์ดครับได้รับการแนะนำตัวจากพิธีกรบนเวทีครับโฆษกบนเวที
Howard will be making $100,000 for this fight. By far the most money he has ever made.
23 ปีนะครับอายุของเค วินฮาวเวิร์ดวันนั้น แล้วก็ แหมค่อนข้างจะ
He weighed in at 149 pounds.
no name แล้วครับเรียกว่า ถูกเรียกมาเพื่อต้อนรับการกลับมาของราชามวยโลกคนนี้ครับ
KO, 1 loss.
ชูการ์เรย์ เลโอนาร์ดครับ
Park, Maryland, Sugar Ray Leonard.
จากพอมพาร์คในแมริแลนด์ครับชูการ์เรย์ เลโอนาร์ดครับ วันนั้นนี่อายุ 27 ปีนะครับ
Familiar bow that has been a part of the repertoire since the Olympic Games. 8 count, and a fighter can,
วันนี้ นี่ เลโอนาร์ด
repeat, can be saved by the bell.
อายุ 65 แล้วนะ ครับเลยไซยิดไปแล้วครับ
Three knockdown rule is waived. Round one of the comeback.
คู่นี้ อย่างที่เรียนนะครับว่าเป็นการ comeback กลับมาของชูการ์เรย์ เลโอนาร์ดนะครับหลังจาก เจ้าตัวนี้มีปัญหานะครับบาดเจ็บที่เรติน่า ในตาซ้ายครับ
Must say a little bit lonely here at the broadcast table.
ไฟสุดท้ายก่อนขึ้นชกไฟนี้ก็คือการเจอกับบรูซฟินช์นะครับเมื่อปี
Howard immediately goes on the offensive.
1982 ครับเดือนกุมภาพันธ์ 27 เดือนครับ
The plan is to keep Leonard backing up so that he can't punch effectively.
2 ปีก ว่าๆครับ นี่คือการ comeback กลับมาไฟแรกเลยครับ
And Leonard going side to side early on.
ตอนนั้นนี่ว่ากันว่าเจ้าตัวนี้ได้รับบาดเจ็บที่เรติน่าในตาซ้ายนะครับ
This has been a dance so far.
โดยเฉพาะอย่าง ยิ่งจากการชกกับโทมัสเฮิร์นส์ไฟแรกนะครับ ในปี 1981 นะครับตาซ้ายบวม เป่งเลยครับไฟนั้นเป็นศึกซูเปอร์ไฟท์ถ้าใครจำกัน
Leonard is just using this first round, obviously,
ได้นะครับ
to measure his opponent, to get the geometry between them,
แล้วก็หลังจาก นั้นชกยิงหนึ่ง ไฟครับแล้วก็แหมแพทย์แนะนำครับว่า
to see how quick Howard is,
เลิกดีกว่าครับ
whether he leaves himself open when he lunges in, as he just did.
แม้ว่า จะผ่าตัด เรียบร้อยเป็นไปด้วย ดีครับแล้วเลยนะ
Howard just did, and Ray Leonard has thrown about 5 punches in this round.
ก็ประกาศเลิกไปนะครับแต่ ว่าแหมทนกลิ่นสาบ
They've all scored heavily.
นวมไม่ไหวครับ หายไป 27 เดือนครับกลับมาชกไฟนี้ ขณะที่เควิน ฮาวเวิร์ดนั้นแหม ก็ต้องบอกว่า no name ครับสำหรับ วงการมวยโลกในชั่วโมงนั้นครับ ในพิกัดรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทนี่เรียกว่าแหมภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า journeyman ครับ เป็นเกรด B เกรด C ครับเรียกว่าเลนาร์ดนี่ ส่องมาอย่างดีครับในการ comeback ไฟต์แรกครับเรียกความมั่นใจดูครับ
Combination, the right hand getting in pretty well at the bell.
speed หมัดยังดีครับหมดยกที่ 1
Fighters. So he's probably been fighting since he's
มวยคู่นี้นี่กำหนด 10 ยกนะครับเป็นการชก
4 years old.
นอกรอบ
Fighting family. And now the nerves, I think, on both sides, in both corners, have subsided a bit.
เควินฮาวเวิร์ดนี่ ก่อนหน้า ไฟต์นี้
I talked about the nerves of Sugar Ray Leonard.
ก็
Certainly they were there for Kevin Howard in the first round as well.
คู่ต่อสู้ที่พอจะมีระดับ หน่อยก็อย่างเช่นมาลอนสตาร์ลิงนะครับ
Very calm in the corner of Sugar Ray Leonard, likewise in the corner of Kevin the Spoiler Howard.
นอกนั้นนี่แหม ประเภทเกรด B เกรด C ทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นนี่ เลนาร์ดเป็นต่อเยอะครับได้รับการวางตัวเป็นต่อก่อนขึ้นเวทีนี่โอ้โหบานเบอเลยครับ หลายเท่าตัวครับแต่ว่าบนเวทีเป็นยังไงดูกันครับ หมัดมวยนี่เป็นเรื่องไม่แน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับหายไป 27 เดือนครับโดนขวาเควินโฮเวิร์ดไปหมัดหนึ่งแล้ว ฮาวเวิร์ดวันนั้น
Crowd reacting perhaps
นี่เพิ่งอายุ 23 นะครับ
a little bit more than it should have.
อย่างว่าครับเลโอนาร์ดนี่
Leonard got the better of that exchange.
ใน ชั่วโมงนั้นนี่ก็เรียกว่าอยู่ในระดับซุปเปอร์สตาร์ครับ การ comeback ของเขานี่แหมย่อมไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับแฟนมวยทั้งโลกสนใจครับไฟต์นี้
Sugar Ray Leonard right at the moment looking, it seems, for counterpunching opportunity.
แล้ว ก็ นวมที่ใช้ในการชกไฟต์นี้นี่เล
More tentative.
นาร์ดเป็นคน
He's backing off. He's waiting for a clearer shot.
เลือกนะ ครับ ปกติ
Perhaps that's ring rust,
ก็จะเป็น นวมทั่วไป
and perhaps he'll get rid of it quickly.
นี่ ณเวลานั้นนี่ยัง
About a five-punch combination, three of them landed.
ไม่มีก ฎบังคับนะครับ
Howard does not appear hurt.
<laughs> นิ้วหัวแม่มือ ต้องเย็บติดกับนวมนะครับแต่ว่าเลโอนาร์ดเลือกนวมเอเวอร์ลาสรุ่นที่
End of round two.
นิ้วหัวแม่มือถูกเย็บติดเอาไว้นะครับป้องกันนะครับเพราะว่าแหมเจ้า
An opponent of this caliber, they did a heck of a job of finding somebody
ตัวนี่ อย่างที่เรียนนะครับมีปัญหาเรื่องในตา ครับจริงๆก่อนไฟต์นี้เนี่ย
to test Leonard a little bit.
I absolutely agree with you. It does not seem odd about Leonard.
ก็ ทำการตรวจนะ
Might have been a case of nerves in the first round.
ครับเพื่อขอใบ อนุญาตขึ้น ชกมวยใน
He seemed very calm.
รัฐแมสซาชูเซตส์นี่
He's not taking needless chances.
ปรากฏว่าเรตินาในตาซ้ายที่ผ่าตัดมานี่ผ่านฉลุยครับ ไม่มีปัญหาแต่ว่าไป
In Sugar Ray Leonard's corner, Angelo Dundee again advising him to look for the counter-punching possibilities, which he was doing in the second round.
มีปัญหา เพิ่มที่ เรตินาตาขวานะครับ กว่าจะผ่านการทดสอบ
He had one
กว่าจะได้ใบอนุญาตมานี่จริงๆนี่
about a five-punch flurry,
กำหนด
and it wasn't particularly sharp.
แรกนี่จะต่อยกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับไฟนี้ สุดท้ายต้องเลื่อนมาเป็นเดือนพฤษภาคม
There you see again, as soon as Ray Leonard flicks out a punch, Howard retaliates.
ครับ
He doesn't always land, but he retaliates.
อย่างไรก็ตามครับเลโอนาร์ดก็ผ่านการทดสอบมาได้ครับได้รับใบอนุญาตให้ขึ้นชกได้ครับ ในไฟ comeback ไฟนี้ ผู้ชมนี่ในเดอะเซนทรัมวันนั้นนี่หมื่น กว่าคนนะครับ
That was a good combination by Leonard there.
เรียกว่าแน่น ตึงไปเลยครับ
Downstairs first and then up.
ฮาวเวิร์ดพยายามจะสาวเข้ามายังไม่ถึงตัวครับยกที่3 เดิมทีนี่เลนาร์ด ตั้งใจจะแหมเปิดตัวไฟต์ comeback นี่จะต่อยที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นนะครับ
And now the dance.
แหมดูครับมีสับเท้าหลอกครับลีลาราชามวยโลกเริ่มมาเลยครับ
So it is obvious that Leonard doesn't feel that Howard can hurt him, but can he retaliate?
โชว์ speed หมัด แล้ว เอาละครับสไตล์เดียวกับที่เคยใช้ครับในไฟต์ต่อยกับโรเบโตดูรันไฟต์ที่2นะครับแหมลิงหลอกเจ้าครับ ค้างกันเอาไว้นะครับเดิมทีนี่เลนาร์ดจะชกที่เมดิสันสแควร์การ์เด้นครับแต่ปรากฏว่าไม่ว่างครับติดคอนเสิร์ตครับ
Careless mistake, and Howard's not having any of
ของวงร็อกชื่อดังในยุคนั้นครับวง Yes นะครับ
It's a sign that Ray is feeling a little bit better about being into this fight, but so far he hasn't done much about it.
ก็เลย ต้องหา ที่ลงใหม่ ตอนแรกจะไปที่แอตแลนติกซิตี้นะครับก็ปรากฏว่าแหม ตกลงกันไม่ได้ครับ หักภาษีแพงครับ 9% ครับที่แอตแลนติกซิตี้ครับก็เลยนี่แหละครับขยับมาลงตัวกันที่รัฐแมสซาชูเซตส์นี่แหละครับ ที่เดอะเซนทรัมนี่ครับ ค่าตั๋ววันนั้นนี่
Seem to be getting much more into the rhythm of the sport, if not the fight.
ถูกสุด $10 นะครับแพงสุด$300นะครับก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ringside นี่
Remember, he has not been in a ring
และหนึ่งในผู้ชม ringside วันนั้นนี่รวมถึงมาวินแฮกเลอร์ด้วยนะครับดูหมดยก
Howard says, you haven't got
จ้องตากันหน้าดูครับยกที่ 3 ยกที่
This is the
4ครับว่ากันต่อ
fact that Sugar Ray Leonard obviously thinks
หนึ่งในผู้ชม ringside วันนั้นนี่มีมาวินแฮกเลอร์ครับแชมป์โลกมิดเดิลเวท3สถาบันในเวลานั้นนั่งอยู่ด้วยนะครับ
at least in the
ว่ากันว่าแหมเป้าหมายของเลโอนาร์ดในการ comeback ครั้งนี้ก็คืออยู่ที่มาวินแฮกเลอร์แหละครับ ตั้งใจจะเปิดศึก super fight กันใน
Kevin Howard's
คือเลโอนาร์ดนี่วางแผนเป็นฉากๆเลยนะครับว่าจะ
stay out of harm's way.
ต่อยไปแล้วก็เก็บแชมป์มิดเดิลเวทก่อนจะข้ามรุ่นขึ้นไปเจอมาวินแฮกเลอร์ในระยะไม่เกิน 2-3 ปีครับหลังจากไฟต์นี้
Philadelphia is a left hook town.
ต้องดูครับว่าจะ เป็นไปได้หรือเปล่าครับแต่ว่าแฮกเลอร์มานี่
Fourth round.
นั่งชมอยู่ข้างเวทีด้วยครับซื้อตั๋วมันเลยครับ
Caution now from Sugar Ray Leonard. He started to get on top of Kevin Howard. Now
ยืนแยบ เควินฮาวเวิร์ดนี่ยังแหมช้ากว่าเยอะนะครับดูจากตรงนี้นี่
Howard is being a bit of a puzzlement to Ray.
ต่อยจ่าจ่า
He's not coming straight at him as
สักหมัดนี่อาจ จะยากหน่อยครับ
perhaps it was advertised.
ขยับเข้าไป
He's been reckless in a lot of fights.
บวก ขวาเลยครับเลนาร์ดแหม
Good right hand that
แล้วก็
Leonard slipped over his left there.
สเต็ปเท้าออกไว้แหมดูขยับ หลอก
Best fight of the punch.
ยิงขวาอีกหมัดหนึ่ง
The best <laughs> punch of the fight, too.
เอาครับ เริ่มออกลูกเหนือแล้วครับเลนาร์ด
I have the feeling, to tell you the truth, that Sugar Ray Leonard right now feels he's got Kevin Howard in his pocket.
ดูครับ ทำ หลอกทำล่อครับยิง1 2 3 กาดเริ่มไม่ยกครับแหมมั่นใจสับเท้าแหมดูครับ
Kevin Howard.
จะควงหมัดแล้วครับเลนาร์ดนี่ครับควงหมัดโปโลครับ
Sugar Ray Leonard right
แต่โดนขวาเควินโฮเวิร์ดหงายท้องไปเลยครับโอ้โหนี่แหละครับ
Leonard right
ประมาทครับเลนาร์ดนับแรกในชีวิตการชกมวยอาชีพเลยครับ
seat of his pants.
โอ้เจอมวย no name อย่างเควินโฮเวิร์ดต่อยหล่นเลยครับเลนาร์ด
To say I was right. I think Ray did think that.
โอ้นี่คือสิ่งที่โรเบโตดูรันทำ
Started to become more aggressive,
ไม่ได้นะครับ ในการเจอกันเลนาร์ด2 ไฟ ต์โทมัสเฮิร์นก็
try to land something big, and got a little bit reckless and left himself open, and Howard hit him square on the jaw.
ทำไม่ได้ ครับโอ้โห ดูครับเควินโฮ เวิร์ด ลุยแล้วครับ จะช็อกโลกแล้ว
And now it is to Howard, who gets another left hand in.
ฮุก ซ้ายหมัดหนึ่ง เอา เลนาร์ดเอายังไงครับมา เหมือนจะประมาทไปหน่อยเอาโดนซ้ายไปอีกหมัดหนึ่ง เอาครับต้องเอาตัวรอดก่อนครับเลนาร์ดตอนนี้ ฮาวเวิร์ดยิงขวามา
And a big round for Kevin Howard.
<laughs> หมด ยกซะก่อนครับ โอ้ก็น่าจะตะลึงกันทั้งสนาม เลยครับเลนาร์ดดู
Again, as you see, Leonard is coming right straight at him and catches a right
ภาพ ช้าอีกทีครับ เต็ม กรามเลยครับ
square on the Centrum here in Worcester.
ร่วงพลอย เลยครับ ดูครับมุม นี้เนี่ยโอ้โห
A straight right hand. He couldn't have been more.
สะท้านเลยครับ
Ray is saying, I'm going to get you. And Kevin Howard is saying, give me your best shot.
เอาละ ครับมา ยก 5ท้าทายกันน่าดูครับมวยคู่นี้
And Howard starts out aggressively.
ฮาวเวิร์ดได้นับไปแล้วนะครับยกที่แล้วครับเลนาร์ดทำไปเล่นไม่ได้นะครับ
I believe that was the first time in his career that Leonard was down.
3 ยกแรกนี่คุมเกมมาดีๆครับยก4โดนขวาโป้งเดียวครับหงายท้องไปเลยครับ
And in fact, that was the first time
งานที่จริง แล้วนี่ชูการ์เรย์เลนาร์ดเองก็ว่ากัน ว่าแหมเป็นมวยที่
Leonard has been down. A good clean shot from Kevin Howard.
น้ำอดน้ำทนก็ค้าง หินใช้ได้คนหนึ่งนะครับ
He did look to Juanita Leonard, say, I'm okay. But so far it is still Howard here
ต่อยกับ มวยกำปั้นหนักอย่าง โทมัสเฮิร์นอย่างโรเบโตดูรันมานี่
pressing the action.
แทบไม่มีจังหวะที่เขาโดนต่อย จนออกอาการ
Asking himself what he needs to do against what he knows is an inferior opponent.
เท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่ครับโดนนับไปแล้วครับอ้าวแล้วครับ ฮาวเวิร์ดจ้วง ลุยเป็นชุด
Howard hammering the right hand. He was a little bit short with most of it,
โอ้ โหแล้วหยุดไป27 เดือนครับ
but not with the left hand.
เลนาร์ด กำลังจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากหรือเปล่าครับแหมวิมานที่วาดไว้ <laughs> แพ้ไฟนี้นี่โอ้โหพังทลายครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะอย่างที่เรียนนะครับ การเปิดศึกซูเปอร์ไฟท์กับมาวินแฮกเลอร์นี่โอ้โห
Howard got the better of the exchange.
เงินเป็น ล้านๆครับมากองรออยู่แล้วครับ
Leonard, a left hand to the body, a right hand to the head.
ค่าตัวไฟนี้นี่เลนาร์ดการันตีไป3 ล้านดอลลาร์นะครับ
Trying to go downstairs and then bring it up.
เอาละครับ
He's missing to the head, scoring to the body.
นี่ขนาด มวยหยุดไป2 ปี กว่านะครับโอ้
Effective body punches and a good right hand that time.
เอาละครับ ขวาคนละหมัดโดนขวาอีกหมัดหนึ่งเลนาร์ดเอา
Howard slips out of the grasp of Leonard and scores with the right hand.
ขณะที่เควินฮาวเวิร์ด เนี่ยรับไป 125,000 เหรียญครับแต่ก็ถือเป็นค่าตัวที่เยอะที่สุดในชีวิตแล้วครับ เลโอนาร์ดเริ่มเล่นหนักๆเลยครับ ยกที่แล้วเผลอไปหน่อย
Leonard is now into a rhythm here.
กระแทกแยบ
Howard is keeping his gloves high,
ขวา
and Leonard is going very effectively to the body.
ตัด ลำตัว 2 หมัดหมดยก แหมดูครับ
That was a good discuss.
หมดยกนี่ม
I was just going to say, I'm sure that Marvin Hagler is sitting there
ี เรียกว่ามี trash talk กันตลอดเลย ครับ
hoping that this fight
คู่นี้ นี่เอาฮาวเวิร์ด
was a lot more one-sided than it has been.
ระฆังเก่งนี่ กระโจนเข้า ต่อยเลยครับยกที่
One of the things we have to watch for now, Barry, is the possibility of fatigue.
6 ครับ
If this is a tough fight for
ต้องดู เรื่องการยืนระยะด้วยนะครับเล โอนาร์ดนี่
another couple of rounds, Ray Leonard hasn't been in a tough fight like this in an awful long time, and it could tell.
หยุดไป 2 ปี กว่า ครับกลับ มาไฟแรก เป็นยังไงครับ
Still a little puffiness underneath and alongside the left eye of Kevin Howard.
ฮาวเวิร์ด พยายามจะเดินเบียดยิงขวาฮุกซ้ายไม่โดน
Sugar Ray Leonard into the ring after retinal surgery.
เดินไม่เร็วครับฮาวเวิร์ด นี่
So far, we
อย่างนี้นี่
really honestly can't say that we've noted him overprotecting the eye.
เลโอนาร์ดฟื้นแล้วครับก็ กินแล้วน่าลำบากครับแต่เดินไม่ติดเนี่ยครับ
He hasn't really been hit many times there at all.
จังหวะฝีมือนี่ เหลือกำลังลากจูงอยู่แล้วครับ นี่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมปี 1976 ที่มอนทรีออลนะครับ สำหรับชูการ์เรย์เลโอนาร์ดก็ปีเดียวกับที่พะเยาภูนทรัตน์ของเรานะครับได้เหรียญทองแดงมานะครับ
Sugar Ray Leonard working on Howard now with the jab, and
ทีมมวยสหรัฐชุดนั้น นี่ก็
I think you're right, Larry. Sugar Ray is in something of a rhythm right now, although he took a left hand.
แจ้งเกิดกัน หลายคนครับ อย่างพี่น้อง เลอองแล้วก็ไมเคิลสปริงส์นี่ก็ เหรียญทองทั้งคู่นะครับ เลโอนาร์ดเอาครับ
And Sugar Ray Leonard is bothering Kevin Howard right now.
ใช้ footwork แล้ว ครับ กระแทกแย็บฮาวเวิร์ดเอายัง
Not damaging punches, but pesky.
ไงครับ โดนแย็บซ้ายเข้าไม่ถึงตัวนี่ก็โอ้โห เรียกว่าทำอันตรายเลโอนาร์ดลำบากนะครับ
What this kind of tactic can do is to frustrate Howard, and perhaps he would open himself up for a bigger punch.
ต่อยทรงนี้เนี่ยแหมคู่ต่อสู้หงุดหงิดนะครับไล่ไม่ทัน 1-2
Leonard trying to come over with the right hand was short.
ตอนที่พีคสุดๆนี่โรเบโตดูรันเจอเข้าไปนี่เลิกดื้อๆมาแล้วนะครับ <laughs> ต่อยไม่ทันครับ เจอลิงหลอกเจ้าเข้าไปนี่โอ้ประสาทเสียครับ ยกที่ 7 ครับ
And so we come to the seventh round.
ว่ากันต่อ กำหนด 10 ยก ครับมวยอุ่นเครื่องนอกรอบนะ
Remember, this is a 10-rounder.
ครับรุ่น
Kevin Howard comes out quickly.
พิกัดรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับ ชูการ์เรย์เลโอนาร์ดกางเกงสีดำครับกับเควินฮาวเวิร์ด
Kevin Howard can still win this fight, obviously, but already he has scored something of a triumph.
37 ปีที่แล้วครับ มวยคู่นี้
Russell Peltz, his
แต่ว่าพูดถึงแล้วจริงๆทั้ง
promoter from Philadelphia and Atlantic City, said if he went 6 rounds, it would up his price.
คู่ก็มาไม่ได้ เต็มพิกัดซูเปอร์เวลเตอร์เวท นะครับ ฮาวเวิร์ดนี่มา 151 ปอนด์ครับขณะที่เลโอนาร์ดมา 149 ครับ
He would suddenly become a viable opponent for other name welterweights.
ขาดไปเยอะที เดียว
He's making the most of his opportunity.
Ready to try to land something very heavy.
พิกัด ซูเปอร์เวลเตอร์เวทอยู่ 154 ปอนด์นะครับ
And he took a right hand.
ฮาวเวิร์ดยิงขวา
I think his foot slipped from under him more than he was hurt, and there was a little swelling on the right cheek of Sugar Ray Leonard.
ดึงหลบ ไปได้นิดเดียวครับ เลโอนาร์ดเกือบ ไป บวกกัน แล้วครับ ก้าวขาไม่ออกช้าลงเมื่อไหร่แล้วก็แหมยุ่งแล้วครับเลโอนาร์ด
Both men seem to have slowed a step here.
เริ่มจะช้าลงครับแหมถึงยก7นะครับเลยเรียกว่าค่อนทางแล้วครับ เลโอนาร์ดตัดลำตัวแล้วขึ้นบน
Three-punch combination, two to the body and the left hand of the chin.
ทำได้ดีครับ
And there was a good right hand from Leonard.
บวกกันอ้าวได้2หมัดครับฮาวเวิร์ด ติด เข้าไป
Once more, Kevin Howard quick with a counterpunch.
เลโอนาร์ด
Interestingly enough, that was
ดูครับฮาวเวิร์ด
perhaps Leonard's best right hand of the fight,
อากาศยกกาด ไขว้เป็นกันไกลครับ
and Howard didn't even blink.
สไตล์ เดียวกับจอร์จโฟร์แมนเลยครับ เดินเข้าติด ทำอะไร ได้ถนัดหรือเปล่าครับ
All of the camp followers of Sugar Ray Leonard have been saying that he appears to be a lot stronger now than he was before the retirement.
ยิงขวาไม่โดนอีก
So far, that has not been borne out.
ไม่ เลโอนาร์ดนี่ ไม่ยกการ์ดนะครับ
There was another good right hand.
ฮุกซ้าย
That's slowed Kevin Howard for a moment.
น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับก็โดนไปแล้วนะครับแต่ว่านี่เริ่มจะมั่นใจครับเลโอ นาร์ด
Howard still right in his face.
ฮาวเวิร์ดช้าลงนะครับโอ้โหโดนฮุกซ้าย เต็มๆครับหน้าสะบัดไปเลยเมื่อสักครู่
Change of left hand.
อ้าวครับ
Once again, Leonard appears to think that he has
ทำไป ทำมาเนี่ยฮาวเวิร์ดจะหมด ก่อนครับเนี่ยหมดยกครับ
Howard measured.
ดูเลยครับแหม มวยคู่นี้
And they are jaw to jaw once more.
บนเวทีนี่ผู้ตัดสินดิกฟลาเฮอร์ตี้นะครับ
Gamesmanship. Well, Angelo Dundee still talking counter punches. He said when he misses, make him pay.
ว่ากันต่อครับ ยกที่ 8
Leonard came out with a quick left hand to start the eighth round.
ที่มุมของเลนาร์ดนี่ก็ยังเป็นแองเจ โลดันดีนะครับ
Conditioning is going to be a factor in this fight.
เป็นเทรนเนอร์ อยู่
This is not yet a gimme for Sugar Ray Leonard.
ช่วงพักยกนี่กระตุ้นให้แหมศิษย์เอกครับตัดลำตัวเยอะๆครับเพราะว่าดูฮาวเวิร์ดนี่จะช้าลงไปแล้วครับ เลนาร์ดนี่แหม มีหมัดชุดนะครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบน บวกซ้ายอ้าวครับตัดซ้ายล่างอีกหมัดหนึ่ง
It isn't the gimme, but if he does go on to win,
ออกลูกกุม ง่ามไปแล้วครับเควินฮาวเวิร์ดตอนนี้
it will tell Ray Leonard exactly where he is and what he has to do in the future to get back to being the Ray Leonard we remember.
กระแทกซ้ายครับ
It's been a very, very good test.
เลนาร์ดนี่อย่างที่เรียนครับวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไว้หมดแล้วครับ
Howard continues on the attack
วันนั้นนี่เขาให้สัมภาษณ์นะครับก่อนชก ว่า
in Leonard's face. Leonard stepped away with the left hand, got out of there.
อีกไม่เกิน 1 ปี
2 minutes to go.
ครับหลังจากไฟนี้ครับเขาจะกลับมาเป็นแชมป์โลกเวลเตอร์เวทนะครับแล้วก็
Leonard, a good body shot that time, and that did hurt Kevin Howard.
2-3 ปีครับเขาจะขึ้นไปทำศึก super fight กับมาวินแฮกเลอร์นะครับ
But Howard's still right in his face.
แหมแต่ดูตรงนี้นี่สภาพ ร่างกายนี่
A little bit of blood showing now on the cheek of Sugar Ray Leonard.
หรือว่าฟอร์ม นี่แหม
Again, it's below the eye, on the cheek.
ยังห่าง จากจุดนั้นพอสมควรครับ
And remember, it was the left eye of Ray Leonard that had the detached retina.
เอาจริงๆเนี่ยแหม
The right eye also was treated,
ยุคนั้น นี่เสือสิงห์กระทิงแรดใน
but that's not where the real problem is or was.
รุ่น ใกล้ๆกันนี่แหมรออยู่เยอะนะครับ ยุคนั้นก็มีอย่างโดนัลด์เคอรี่นี่ก็เลยเป็นดาวรุ่งขึ้นมาครับไอ้งูเห่าครับ แม้กระทั่ง มวยอย่างอารอนไพเออร์ครับซึ่ง
Ray still has confidence in his quickness, as you can see
รุ่นเล็ก กว่านะครับ ก็ ท้าอยู่เห ยงๆนะครับ
from how low he holds his hands,
อยากจะข้ามรุ่น มาเจอเลนาร์ดแล้วเกินใครก็อยากเจอครับเลนาร์ด
trying to bait Howard into making a mistake.
เจอกับ
That combination was caught on the gloves of Kevin Howard.
ซุปเปอร์สตาร์ นี่แหม หมายถึงเงินทองเป็นกองๆนะครับ ร่ำรวยกันไม่รู้เรื่อง ฮาเวิร์ดนี่มาแล้ว ครับยิงขวา
Right hand by Howard actually backed Leonard up against the ropes.
ดันเลนาร์ดเข้าสามเหลี่ยมครับติดเชือกฮาเวิร์ดทำอะไรได้ไหม
Left hand by Leonard to get off the ropes.
ดูมันจะหมดยิ่งกว่าเลโอนาร์ดอีก นะครับฮาเวิร์ดนี่
Now again, Howard right on top of him,
โอ้ช้าไป เยอะอ้าวครับได้ขวามาหมัดนึง
and a combination by Howard. Leonard standing flat-footed about a foot from the ropes.
เลโอนาร์ดไม่ footwork นะครับ
Winding down near the end of the eighth round.
ไม่เต้นแล้วนะครับจะรอดักจังหวะบวกเจ๋งๆสักทีเลยครับ ตัดซ้ายลำ ตัวโอ้โหเต็มเลยครับหมัดนี้
Good body shot. You could see Kevin Howard wince.
นี่ สะอึกไปเลยครับฮาเวิร์ด
I don't think I've ever seen or can remember Leonard with such a devastating body attack.
ยิงขวา ตัดซ้ายลำตัวอีกหมัดหนึ่ง โดนเยอะครับเอาครับ 3-4 หมัดย้ำเข้าไปครับ
And there's a great combination by Leonard.
ใช้โค้งด้านขวาครับฮาเวิร์ดเอาเลย ครับชุดใหญ่
All of those punches scoring, and still Kevin Howard stays in there at the bell.
เลโอนา ร์ดนี่โอ้เห็น ฮาเวิร์ดอ่อนเร่งเป็นชุดเลยครับ หมดยก
And that was a result of that body attack as an opponent in the future for the likes of Donald Curry and
ยกที่ 9ครับว่ากันต่อ
McCrory.
He has already guaranteed himself that, I think. Good night for Kevin Howard.
มวยคู่ นี้นี่
He comes to the attack now.
กำหนด 10 ยกนะครับแต่ว่ายก10ไม่มีครับจบที่ยกนี้ครับ จบอย่างไรจบแบบไหนใครอยู่ใครไปครับ ตามชมกัน
Still a reddening on the cheek, underneath the right eye of Sugar Ray Leonard. It, again,
หลังจากโดนนับไปในยก ที่ 4นะ
is causing him no problem.
ครับก็เริ่มจะ กลับมาคุมเกมได้
We're all here to see Ray Leonard, but I have to say I just love what Kevin Howard is doing here tonight.
ครับเลนาร์ดโอ้โห แต่โดนขวาไป หมัดหนึ่ง ยกที่แล้ว ปลายยกดีมาชุดใหญ่เลย ครับ
A lot of people get opportunities in life,
ฮาเวิร์ด ดูทำไปทำ มาในแรงจะเหลือน้อยกว่า
and few of them take advantage of them, and
มวยที่หยุดไป 2 ปีกว่าเอง
he's given everything he's got.
<laughs> เอาครับ เลนาร์ดขวา
Well, we touched on it earlier that he's a guy who never really particularly liked his time in the gym.
ซ้าย
He put his time in this time, and it really is bearing fruit.
ฮาเวิร์ด ก็พยายามจะเดิน สาวครับมา พลิกล็อก ช็อกโลกชนะเลโอนาร์ดได้นี่ก็โอ้โห เหมือนยิ่ง กว่าถูกหวยเลยครับ
And Howard is still right there in Sugar Ray Leonard's face.
โดน 1-2 เลโอ นาร์ด
Looks like a miniature Joe Frazier in his facial aspects and what he's trying to do.
ผู้บรรยายข้าง เวที นะครับบอกว่านี่ แหม เหมือนโจเฟรเซียย่อส่วนครับ <laughs> รูปร่างสไตล์การชกนี่ คล้ายๆครับ สำหรับเควินฮาวเวิร์ดนะ ครับ
I think it's obvious, if nothing else, Kevin Howard has earned the respect of Sugar Ray Leonard.
เลโอนาร์ดก็แหมดูสบายแล้วครับ ตอนนี้นี่ฮาวเวิร์ดไม่ได้เร่งไม่ได้
Every time it looked like Leonard
อะไรครับ
was confident he was going to take his man away,
ฮุกซ้าย
one time he wound up on the seat of his pants, and the other time Leonard just, or rather,
ตัดซ้ายลำตัว ตัดซ้ายลำตัวอีกหมัดหนึ่ง
Howard didn't take a step back.
โดนเยอะๆนี่แรงมันหายนะครับตัดเข้าไปตรงชายโครงเนี่ยครับ
Imagine Ray Leonard is wondering what is holding Howard up.
เหลือครึ่งยกครับยกที่9
Howard has never been knocked out. He has been down a couple of times.
Regardless of the outcome, when Kevin Howard goes home to
ชกมวย อาชีพมานี่ ไม่เคย
West Philadelphia, North Philadelphia, and South Philadelphia, he'll be a hero.
ถูกน็อกมาก่อนนะ ครับไม่เคยแพ้แบบไม่ครบยกนะครับในความพ่ายแพ้4ไฟของฮาวเวิร์ดอ้าวโดนซ้ายไปหมัดหนึ่งเมาครับ
Leonard knows it, and he's on top of Howard trying to hold on to Leonard just to stay up.
โอ้ เอาเลยครับ พยายามจะกอดแท็กโอ้โหเลนาร์ดผลักออกไป
Watch your glove. Watch your glove.
ดันหน้าออกไปเลยครับเอาครับโอ้โหโดนซ้ายออก
There's 1 minute to go in the round.
อาการเต็มๆเลยครับหมัดเมื่อสัก ครู่ ลุยแล้วครับ
There was a left hand and a sharp right.
เลนาร์ดนี่
Howard held on just enough to stay up.
ว่ากันว่าเป็น หนึ่งในคนที่มี
Howard's in a whole lot of trouble here.
จังหวะเผด็จศึก
Leonard stays on his man.
ดีที่สุดคนหนึ่งของ วงการมวยโลก
Steps away from him when he gets on the ropes.
ยุคนั้นเหมือนกันนะครับ โอ้โหยังเมา ครับฮาวเวิร์ดโดนซ้ายหมัดหนึ่ง
And Howard's looking for a place to fall.
โอ้โหยืนไม่เต็มเท้าเลยครับ ฮาวเวิร์ดแอนไปแอนมา
That's it.
ดิกเฟลตี้
And the fight is over.
โยโบกมือยุติการชกครับโอ้โหเป็นได้ว่า
Kevin Howard wanted to go the distance.
ชูการ์เรย์เลนาร์ดครับเอาชนะ TKO ครับรอดไปครับ ด้วยเวลา2นาที 28 วินาทีของยก
2:27.
ที่ 9ครับโอ้โหเควินฮาว
Before I go into the ring,
เวิร์ด
I want to say I think the referee
แพ้แบบไม่ครบยกเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
stopped the fight prematurely. Kevin Howard is an experienced fighter.
โอ้โห ดูครับทีมงานของเควินฮาวเวิร์ดไม่พอใจครับมาหาว่า
He was maintaining his upright position.
And he was hurt
ดิกเฟลตี้จับแพ้เร็ว
with a stinging punch.
ไปครับ
There it is, a left hand.
เนี่ยครับ ซ้ายหมัดแรกครับ
And Kevin Howard was about to go down at that point.
เต็มจะงอย คางเลยครับ
Now he holds on. And Sugar Ray Leonard was just looking to push him off and let him fall down.
โอ้ เมา อย่างกับ ดวดสุราเข้าไปเป็นขวดๆเลยครับ
But Howard grasped him around the waist.
แอนไปเลยครับมาเควินฮาวเวิร์ด
And Leonard, in fact, I thought I saw Leonard wince in pain for a minute.
ดูครับรัดเอว
He might even hurt his knee.
เลยครับแหมแท็กมัน
You can see right there.
รักบี้เลยครับ
Finally, Sugar Ray Leonard gets remaining.
เลนาร์ดผลักออกไป
Let's take another look at the end.
แล้วดู
Kevin Howard at least had the presence of mind to try to grasp on to Sugar Ray Leonard and at least stay in an upright position.
จังหวะ สุดท้ายครับ นี่ครับยืนแกว่งไปแกว่ง มาครับก็
You can see the referee looking in.
ดิกเฟลตี้ก็ตัดสินใจยุติครับก็
Incidentally, Flaherty has refereed
ถือว่า เหมาะสมเลยครับ
fights of this caliber. He has, in fact, refereed a Sugar Ray Leonard fight before.
นะครับก็ แต่ว่าหลัง จากไฟนี้นะครับชูการ์เรย์
And I would have to agree that it was a bit
เลนาร์ดก็
premature.
เหมือนกับว่ารู้สึกครับว่าเขายังไม่
32 seconds remaining in the round for
พร้อมก็ประกาศแขวนนวมไปอีกรอบนึงครับ หยุดไปอีกทีอีก3 ปีครับแล้วก็กลับมาในปี 1987 ด้วยการชนะคะแนน
Ninth round.
มาวินแฮกเลอร์แบบโอ้โหพลิกล็อกไปเลยครับเป็น super fight ซึ่งไฟต์คลาสสิกเราเคยเอามาให้ดูแล้วนะครับอยู่ในช่วงต้นๆหน่อยครับย้อนกลับไปดูกันได้ครับก็ comeback กลับมาคว้าชัยชนะได้นะครับสำหรับชูการ์เรย์ เลนาร์ดครับชนะ TKO เควินฮาวเวิร์ดไปในยกที่9นะครับ และนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยความทรงจำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับ สัปดาห์นี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ